สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับ วันนี้ก็จะมีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่หลายๆคนก็อาจจะทราบกันแล้วนะครับ แต่ถ้าใครนะครับยังไม่ทราบนะครับ เกี่ยวกับการรีเซ็ตเครื่องนะครับ เป็นการรีเซ็ตเครื่อง เป็นศูนย์นะครับ หรือรีเซ็ตเครื่องเป็นการตั้งค่าโรงงานนะครับ ตั้งค่าเริ่มต้นเลย ข้อมูลที่มีอยู่จะหายเกลี้ยงทั้งหมดเลยนะครับ เผื่อว่าใครท่านใดนะฮะจะเอาไปขายต่อใครหรือไปขายต่อร้านต่ออะไรก็ช่างนะครับผม ก็จะทำให้ข้อมูลเราไม่รั่วไหลไปนะครับผมจะได้ลบให้เกลี้ยงเลยเนาะ ไม่ติดไอคง iCloud อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับยังไงก่อนรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันเนาะของเราทีมงาน iPhone2hands นะครับ พร้อมยินดีนำเสนอนะครับผม โอเคนะฮะ มารับชมกันเลยเนาะว่าวิธีง่ายๆเลยนะครับทำยังไงนะฮะง่ายมากครับ กดไม่กี่ทีนะฮะหายเกลี้ยงนะครับ นี่นะฮะ เราก็จะมาเข้าที่เมนูนี้นะครับ การตั้งค่านะครับ เหมือนกันครับ เหมือนกับ iPhone เลยนะฮะ คล้ายๆกันเลยฮะ ครับ แต่เป็น iPad มันจะขึ้นมาปุ๊บ เราเห็น เป็นหน้าตาอย่างนี้เลย ง่ายๆ ชัดเจนอย่างนี้เลย เข้ามาที่ Reset นะครับ เอาใหม่นะฮะ เอาใหม่นะครับ เข้าไปรูปฟันเฟืองนะครับปุ๊บ กดเข้ามานะฮะ เมนูนะครับ ผมออกก่อน เมนูทั่วไปนะครับ สมมติอยู่เมนูนี้อยู่ สมมติอยู่เมนูนี้นะ เปลี่ยนไปเมนูทั่วไปนะครับนี่ ปั๊บ คุณก็จะเห็น คำว่า reset นะครับ ตรงนี้นะฮะ คำว่า reset นะครับ คุณก็กดไปเลยปึ๊บ นี่นะฮะ เมนูก็จะมีให้นะครับ เต็มเลย รีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมด ลบข้อมูลเนื้อหาและการตั้งค่าทั้งหมด รีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่าย การทำ บริการบอกรับสัมผู้สมัครอะไรประมาณนี้นะครับ เยอะเลย 3 4 5 6 7 อันนะครับ เมนูที่เราต้องเลือกในการรีเซ็ตค่าโรงงานให้เกลี้ยงให้หายหมดเลยนะครับ ต้องเป็นเมนูนี้นะครับผม ที่เขียนว่า ลบข้อมูลเนื้อหาและการตั้งค่าทั้งหมดนะครับ ต้องบอกกันนะครับ เครื่องนี้ไม่ได้ตั้ง iCloud ไว้นะครับ ก็จะลบง่ายหน่อย เดี๋ยวผมจะบอกนะฮะ ถ้าเครื่องไหนติด iCloud อยู่หรือติดเมลอยู่นะฮะ ต้องทำยังไง เรากดเลยครับป๊าบ จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ลบข้อมูลปุ๊บ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ กดปั๊บ เครื่องก็จะเด้งอย่างนี้เลยฮะ หายเกลี้ยงเลยนะครับ สำหรับเครื่องไหนนะฮะ ที่มีเมลอยู่นะครับ มีเมลหรือ iCloud อยู่นะครับ พอกด delete 2 ครั้งนะครับ ที่เด้งขึ้นมาถามปังปึ้งเนี่ย มันก็จะเด้งขึ้นมาให้เราเนี่ย ทำการใส่ password นะครับ ใส่ password หรือ ID Apple ของเรานั่นเองนะครับ เราก็ใส่ ID Apple เราเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ID Apple ของเราอะไรนะครับ แล้วก็กด delete ซ้ำนะครับ จะขึ้นเด้งให้ 2 รอบนะครับ กดปังปังเข้าไปนะครับ พอใส่ password แล้วนะครับ ในกรณีที่ เครื่อง iPad ของคุณ มี iCloud อยู่หรือมีเมลอยู่นะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ให้ถามเราว่า กรุณาใส่ password นะครับ คุณก็ใส่ password ไปหรือ ID Apple ของเรานั่นเองนะครับ พอคุณใส่ไปปุ๊บ คุณกด delete ปั๊บเนี่ย มันก็จะมาหน้านี้เลยนะครับผม ง่ายๆนะครับวิธีง่ายๆ ถ้าเราจะทำการรีเซ็ตการตั้งค่าจากโรงงานนะครับทำได้วิธีนี้เลยนะครับ ถ้าใครยังอยากเก็บข้อมูลไว้นะครับ คุณก็ต้องทำการ backup นะครับ หรือทำการฝากไว้ที่ Google Drive หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราซื้อไว้นะครับ คุณก็จะฝากไว้ที่นั่นได้นะฮะ เผื่อคุณอยากดึงข้อมูลมาใช้งานนะครับ การรีเซ็ต การเก็บข้อมูลหรือการ backup เก็บไว้เนี่ยของ Apple ก็ต้องผ่าน iTunes เท่านั้นนะครับ เป็นโปรแกรมของเขานะครับ ไม่สามารถเสียบปุ๊บแล้วต่อปั๊บโหลดลงได้เลยนะฮะ ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับ Apple ก็จะมีการ Security หรือการป้องกันของเขานะครับ เพื่อจะให้แน่ใจว่าเครื่องนี้ปลอดภัยนะครับจากไวรัสหรืออะไรต่างๆนะครับ ต้องผ่านโปรแกรม iTunes เท่านั้นนะครับผม ถ้าเราอยากเอาข้อมูลกลับมา เราก็แค่เสียบปลั๊กแล้วก็กดทำการโอนถ่ายไฟล์กลับคืนนะครับ ได้ง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ พอรีเซ็ตหมดแล้วก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ หน้านี้เท่านั้นนะครับ ต้องขึ้นหน้านี้เท่านั้น เป็น Hello หรืออะไรก็ตามสบรุเจเคอะไรก็แล้วแต่ขึ้นเป็นภาษาญี่ปุ่นอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็จะเป็นการรีเซ็ตเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ กระบวนการในการรีเซ็ตเครื่องการตั้งค่าโรงงานนะครับ แค่นี้ก็เป็นการ delete ทั้งหมดแล้วภายในเครื่องเราที่เรามีข้อมูลอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพไฟล์ต่างๆ วิดีโอต่างๆ ข้อมูลการเขียนรายงานต่างๆ ก็จะหายเกลี้ยงเลยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับผมทำได้ทุกคนนะครับ ไม่งงเนาะ งงยังไงสอบถามได้ครับผม ทีมงานเรา iPhone2hands พร้อมยินดีรับใช้นะครับ พร้อมยินดีให้คำปรึกษานะครับผม ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ